No, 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 no. Get, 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 get low when the whistle go.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับอันดาคอนดอมนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะฮะตามที่สัญญากันไว้เพราะแม่งได้เฮี้ยมากคือเฮี้ยไม่เฮี้ยไม่รู้แต่ว่ามันยังไม่สนองตัณหากิเลสกูเออโยมาแล้ว is now กูมาวันนี้กูจะมาเปิดแพ็คให้มันคุ้มเพราะมึงที่ให้กูแล้วบอกเลยว่าแม่งไม่คุ้มอ่ะฮะไอสัตว์เอ้ยผู้กาลิน่ามึงให้กูมาตบที่ไอสัตว์เอ้ย <laughs> นะแม่งมึงดูไปแม่งสนุกดีนะครับ Rap is now ให้ไปดูกันนะฮะเพื่อก่อนที่มึงจะมาดูกูมึงก็ต้องไปดูมันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ากูไม่ได้ดังเท่ามันอยู่แล้วใช่ไหมเออแต่สำหรับคนที่ดูกูแล้วยังไม่ได้เคยดู Rap is now ไปดูเลยครับแม่งมันสิเอ้ยแม่งมันสุดๆครับผมนะโอเควันนี้ตามที่สัญญากันไว้ผมจะมาล้างแค้นมันฮะกับกล่องแพลทินัมนะฮะที่สิบสี่ที่สัตว์ เฮี้ยมากไป คือ ยอมรับตามตรงนะว่าแม่งคือกูลงไปซื้อเลยไอ้สัตว์ <laughs> ล้างแค้นครับลงไปซื้อเลยครับเติมแม่งอีกพันหนึ่ง ซื้อมาแล้วเมื่อกี้นี้โอเค ไปแบบรวดเร็วเพราะข้างแม่งมีก่อสร้างเว้ยและเสียงดังมากผมอัดคลิปไม่ได้นะ ก็เลยจะไปแบบรวดเร็วกันหน่อยนะฮะ เฮ้ยทำเนียมทำเนียมเปิดแล้วกัน ให้แม่งดูไปเลยว่า กล่องเฮี้ยนี่แม่งกากจริงครับ <laughs> เอ้ยเร็วเร็ว รีบรีบก่อนที่มันจะทำก่อสร้างต่อกูจะอัดคลิปไม่ได้ไง โอ้โหสามแสน เฮ้ยหนึ่งล้านเออตามที่บอกผมอยากได้มากหนึ่งล้านเนี่ยทำทุนได้ครับ ไปเก้าสิบ โอ้โหหลุยส์โซเลสตอน หมอยังไม่ขึ้น สัตว์ทีมเต็มอีก อ่ะเข้าเรื่องครับเมื่อกี้เปิดไปแล้วกากๆนะครับต่อไปผมจะมาเริ่มที่ อ่า อี ศูนย์ แปด ครับ ไปครับไม่จัดที่อะไรทั้งนั้นครับตอเลสมันต้องมาครับ ชุบ อ่าเดรอสซี่ไม่ธรรมดาครับแปดล้านเจ็ดครับ เริ่มดีครับแท็กนี้เริ่มดีครับ มาแปดล้านกูก็ดีใจแล้วมาห้าล้านขึ้นน่ะ แล้วก็ ยู สิบ ครับ เฮ้ย ชุบ อ่า บุสเกตสี่ล้านก็ยังดีกว่าพวกหนึ่งล้านอะไรพวกนี้ แล้วก็ อ่าท็อปสามสิบศูนย์หกครับ เฮ้ยชุบ มาอีกแล้วคลิปมาแกคลิปที่แล้วก็มา ไอ้ควย เซบาสเตียนเคล สองล้าน แล้วก็ เบสครับ อี ศูนย์ แปด ฮะ คลิปที่แล้วได้โรนัลโญ่ศูนย์หกแบบไม่เบอร์เบสด้วยนะเป็นศูนย์หกธรรมดานะคลิปนี้จะได้อะไรครับชึบ อาร์ตินท็อป สามล้าน มาครับไฮไลท์ของเรานะครับ อ่ะลบออกไป สองตัวก็พอ top เก้าสิบครับตัวแรกครับจะได้อะไรครับ ไอ ดี ไก่นี่กูเปิดได้โรนโดเลยนะเว้ย ไอ ดี หลักนี่ขอคุ้มๆเลยชึบ มาเซโลเก้าล้านยังคุยกันได้ครับต่อไปครับ ชึบ นาธาเนียลคายนะฮะตัวต่อไปครับชึบอเล็กซิสซานเชสฮะเก้าล้านก็ยังพอคุยกันได้เพราะมัน top เก้าสิบ top ห้าสิบครับต่อไปครับ ไปแบบรวดเร็วคือที่ผมรีบอย่างเงี้ยดูอะไรดูรีบๆใช่ไหมกลัวแม่งไอ้ก่อสร้างที่มันทำอยู่มันจะเสียงดังแล้วผมจะอัดคลิปไม่ได้เว้ย ตามนั้นครับ ตัว top ห้าสิบครับตัวแรกครับชึบ ไอ้เฮียบาโว อ่ะก็ยังโอเค ตัวที่สองครับ ชึบ ไอ้เฮียโบรุชี่เริ่มไม่โอเคแล้ววะ ตัวที่สาม ไอ้เลวานดอฟสกี้เว้ย ก็ยังโอเค ตั้งสิบสี่ล้าน top สามสิบครับต่อไปฮะ ตัวที่มันผมเคยเปิดไปแล้วแล้วมันได้มาแล้วก็จะเป็นเอ่อ แลดูว่ามันจะได้ง่ายใช่ไหมแล้วนี่อันเวสเอาออกไปครับ ดานิเอลอันเวสออกไปแล้ว ใครที่จะมาแทนมันก็คือ โอมาเบยัง เสียงแม่งเลยอย่ามาแล้วกันไอ้ที่กูเข้าเนี่ย บาโบด้วยอ่ะผมเสี่ยงเลย เสี่ยงใช้ตัวที่มันกากกว่า ปีเก้เนี่ยเห็นคนยังไม่ค่อยได้กัน ไป top สามสิบครับตัวแรกครับ เฮ้ย เฮ้ยเทียนโกซินวา ตัวที่สองครับ ชึบ ไอ้เฮียกูเพิ่งเอาเข้าเลยเฮียเอ้ยมันก็มาจริงๆว่ะ
Surprise, motherfucker.
ตัวต่อตัวสุดท้ายของ top สามสิบครับ โอ้ยกูจะไม่ได้พวกพ็อปบาร์เมสซี่อะไรอย่างนี้เลยวะ อยู่ที่มึงแล้ววะ เปิด top สิบนะฮะผมจะจัดแบบเทพให้ดูฮะลบออกให้หมดครับ ตัวแรกตัวหนึ่งตัวสองไม่มาแน่ๆครับ เอาเป็น เลวาน กับมาติดฮะ ตัวที่สามนี่ เอาเป็นอ่า เอ่อโซเลสกับโรโดครับ ตัวที่ห้าเนี่ยไม่น่าจะมาครับ เอาเป็น เอาเป็นอ่าเทโกซินวาครับตัวที่หกนอยเออร์ครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปด้านบน ประมาณนี้ฮะรับรอง ตั้งใจชิบหายสัตว์มีใบเดียว <laughs> เอา จัดตั้งนาน เอาใหม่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 ใจไม่ถึงจริงว่ะกูขอ ขอไม่ดูฮะตอนนี้คนดูลุ้นนะผมว่า โรโดไม่ต้องมา เฮ้ย กดยังวะ เฮ้ยกดไปแล้วกดไปแล้วกดไปแล้วโอ้ยผมยังไม่ดูนะฮะ ขอดู พลังแม่งก่อน พลังเท่าไหร่วะ สัตว์สี่ หวยซัวเรสอีบาเจ็ดสี่ โอ้โหนอยเออร์มีอยู่ตัวเดียว ไอ้เหี้ยนอยเออร์ กี่ล้านสิบสี่ล้านโอ้โห มึงจะไม่ให้ป๊อปมาอะไรอย่างงี้กูเลยเหรอวะ เซ็งชิบหายอะแบบ ข่วยเอ้ย เท่าไหร่อะเนี่ยไปดู <laughs> เซ็งเลยวะ คลิปที่แล้วได้แปดสิบล้านแปดสิบสองล้านคลิปนี้ได้เท่าไหร่ฮะ หน่อยเลยครับผม หน่อยจริงอะไรจริงฮะ มันดูตรงนี้มึนไปหมดแล้วครับเจอดอกนี้เข้าไป มึนจริงอะไรจริงสิบสี่ล้านครับสิบสี่ สิบสี่เอาเป็นตีไปสิบอ่าสามสิบสามสิบสี่ห้าง่ายๆครับสี่สิบห้าล้านตีไปเวอร์ๆฮะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสิบแปดนะฮะสี่แปด สี่แปดเป็น สี่แปดเป็นห้าแปดครับห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดนะฮะหกสอง อ่าหกสิบสองครับ หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสองเจ็ดสองเจ็ดห้าครับตีไว้เวอร์ๆไปก่อนครับเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดฮะเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกครับแปดหกครับแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดครับแปดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองครับ แปด สิบสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกครับ แปดหกแปดเจ็ดฮะ แปดเจ็ดล้าน เพิ่มมาห้าล้าน หรือว่ากูนับผิด โอ้โห ก็ตามนั้นครับแปดสิบเจ็ดล้าน ก็โอเคฮะสำหรับผมที่เติมมานะในสองแพ็คนะฮะผมจะมาบอกความรู้สึกนะหลังจากที่เปิดไปสองแพ็คแล้วว่ามันรู้สึกยังไง ความรู้สึกแรกก็คือคนที่เปิดเนี่ยถ้าคนโดนดีจริงๆเงี้ยถ้าได้พวกโรนลโดป๊อกบาเมสซี่เงี้ยมันจะคุ้มไปเลยเว้ยคืออย่างต่ำที่ผมคุณเห็นผมเปิดเนี่ยผมว่าอย่างต่ำคนก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เอ็ม เนี่ยฮะคืออย่างต่ำ แล้วผมได้อย่างต่ำไง มันก็เลยแลดูว่าไม่คุ้มสำหรับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์นะกดแม่งทุกอย่างนะครับที่กดได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะฮะลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ เหี้ยอะไรวะ โอเคช่างมัน ไป